สามข้อลำดับสู่ความสำเร็จ เพื่อนเคยเคยไหมว่า การที่จะสู่ประสบความสำเร็จ หรือการที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ที่เราจะประสบความสำเร็จในการสมมติว่าเอาว่าออกหน้ากล้อง อยากประสบความสำเร็จในเรื่องการสร้าง personal brand นะฮะเพื่อน บางคนเขารู้สึกเออไม่มั่นใจเออไม่มั่นใจ รู้สึกไม่มีความเชื่อ นี่แหละเป็นตัวปัญหา เป็นตัวอุปสรรคที่ขัดขวาง การที่เราจะมาสร้าง personal brand ให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่ายังไงครับเพื่อน ยุคนี้นะยุคนี้บอกได้เลยว่า ต้องรีบมาทำนะฮะสร้าง personal brand ในโลก TikTok โดยเร็ว เพราะว่าถ้าคุณไม่ไลฟ์คนไม่ซื้อของนะมันปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ พอจะให้ไลฟ์เราต้องมาสร้าง personal brand ให้ได้ก่อน คนก็เอ๊ะเกิดความไม่มั่นใจ ผมก็เลยบอกเอางี้แล้วกัน ก็เลยบอก สาม ข้อ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการออกมาไลฟ์สดออกมาสร้าง personal brand มี สาม ข้อเท่านั้นเองนะฮะหนึ่งแล้วคุณจะต้องมี สาม สิ่งนี้มันจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจนะฮะหนึ่งความเป็นคุณต้องให้ได้ก่อน ความเป็น being นะสองคุณต้องลงมือทำข้อ สาม มันถึงจะเกิดผลความว่ามี เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคุณต้องมีความว่าเป็นให้ได้ก่อน เป็นคือความเป็น being แหละหรือแม้แต่จะกินสินค้า คุณต้องกินเป็น B product เลยล่ะนะ กินให้จนว่าเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ กินแบบผู้ประกอบการคือว่า B product แล้วจากคุณจะมีความมั่นใจ เช่นเดียวกัน ความรู้ที่คุณจะออกมาพูดออกมาสร้าง personal brand คุณต้องมีความรู้มาก ๆ เลย คุณต้อง input ความรู้ของเยอะๆๆๆแล้วคุณจะมีการ output ออกมาได้แบบโอ้โห คุณต้องมีความมั่นใจแน่นอน เพราะฉะนั้นความเป็นคำว่าเป็นเนี่ยคุณต้องเป็นให้ได้ก่อน เป็นให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดเชี่ยวชาญ และคุณถึงออกมาพูดได้นะ แล้วมันจะเกิดการลงมือทำการมาออกสร้างตัวตนการออกมาอยู่หน้ากล้อง มันจะทำให้คุณมีความ flow มันลื่นไหลอะว่างั้นเถอะทำโดยไม่มีติดขัดตรงไหนละ เพราะความเป็นคุณมาแล้วนะหนึ่งสองคุณลงมือทำคุณก็จะสื่อง่ายได้อันที่สามมันก็จะเกิดผลให้คุณ โอ้เป็น personal brand คุณทันทีเลย นี่คือเป็นหน้าตาเพราะคุณกำลังสร้างหน้าเราให้เป็นหน้าร้านจริงไม่จริง เพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ อยากจะไปพูดกับเพื่อนๆ หรือญาติๆฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเพื่อนคอมเมนต์มานะ